ไมล์เพียง 140,000 โลสำคัญได้ตัวท็อปสุดด้วยนะครับเบาะหลังพับได้นะครับพวงมาลัย multi นะครับ
150ครับ นิ่ง ๆ เลยครับ 160
สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยครับณคุณรถบ้านมือสองครับ วันนี้มีรถมานำเสนอนะครับ เป็น TOYOTA VIOS นะครับ 1.5G ปี 2008 ครับ รถบ้าน 2 มือจากป้ายแดงนะครับ ที่สำคัญได้ตัวท็อปสุดด้วยนะครับเบาะหลังพับได้นะครับพวงมาลัย multi และที่สำคัญไมล์เพียง 140,000 โลเท่านั้นครับ รถวิ่งน้อยมากนะครับ เจ้าของใช้ดูแลรักษาดีมากนะครับ ก่อนจะไปชมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งให้ช่องณคุณรถบ้านมือสองด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับว่ารถคันนี้จะสภาพสวยขนาดไหนนะครับ TOYOTA VIOS ครับ คันนี้เป็น VIOS GEN2 ปี 2008 ครับ รถบ้าน 2 มือจากป้ายแดงนะครับ ที่สำคัญได้ตัวท็อปสุดด้วยนะครับ คันนี้เป็น 1.5G ตัวท็อปสุดนะครับ ได้ตัวท็อปสุดรถบ้าน 2 มือจากป้ายแดงครับ เบาะหลังพับได้นะครับ เรียกได้ว่าอเนกประสงค์สุดๆนะครับ มีเซ็นเซอร์ถอย 2 จุดนะครับ และที่สำคัญได้ทะเบียนสวยไปด้วยนะครับชกเชชกเช1620 นะครับ ผลรวม 19 แต้มนะครับ ผลรวมสวยด้วยนะครับ สภาพสวยๆ พร้อมใช้งานครับ ล้อแม็กตัวท็อปครับ ที่สำคัญได้ยางใหม่ปี 2024 ปลายปีเลยนะครับ นี่ครับ ยางดันลอปใหม่แกะกล่องเลยนะครับ ปลายปี 2024 นะครับ เรียกได้ว่าซื้อไปคือพร้อมใช้งานได้เลยนะครับ น้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เปลี่ยนถ่ายให้ครบพร้อมใช้งานนะครับ ภาษีจัดการต่อเป็นปี 68 ให้เรียบร้อยนะครับ สภาพสวยๆครับ กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวในตัวครับ ไฟหน้าใสๆขัดเคลือบให้เรียบร้อยครับ 1.5G ตัวท็อปสุดครับ ฟิล์มเจ้าของเพิ่งติดมาใหม่ด้วยนะครับ ฟิล์มติดของไฮคูมาอย่างดีเลยนะครับ ไฟหน้าใสๆขัดเคลือบให้เรียบร้อยครับ มีไฟตัดหมอกมา 1 คู่นะครับ นี่ครับ ตัวท็อปสุดครับ สภาพสวยๆ พร้อมใช้งานครับเดี๋ยวเรามาชมภายในกันบ้างนะครับ ภายในก็สวยๆเลยครับ สะอาดสะอ้านทั้งภายนอกและภายในครับ ปีกเบาะไม่มีล้มครับ ภายในสวยๆครับ ภายในสีครีมสวยสะอาดสะอ้านพร้อมใช้งานครับ พวงมาลัย multi นะครับ ปรับเสียงขึ้นเสียงลงที่พวงมาลัยได้เลยนะครับ เครื่องเสียงเดิมจากโรงงานครับ ที่สำคัญคันนี้ไมล์เพียง 140,000 โลเท่านั้นนะครับ ได้ตัวท็อปสุดแอร์แบ็กคู่นะครับ มีเซ็นเซอร์ถอย 2 จุดนะครับ กระจกไฟฟ้าทั้งคันครับ ปรับพับไฟฟ้านะครับ แผงประตูสวยงามครับ ไม่มีแตกไม่มีหักนะครับ วางแก้วน้ำวางแก้วเยติได้เลยนะครับ นี่ครับ เบาะปรับสูงต่ำได้นะครับ ปรับขึ้นลงได้นะครับ ตามสรีระการขับขี่ของแต่ละบุคคลได้เลยนะครับ สภาพสวยพร้อมใช้ครับสครับเพจ Vios ตรงรุ่นครับ เดี๋ยวเรามาชมเบาะหลังกันบ้างนะครับ เบาะหลังก็สวยๆเลยครับ สะอาดสะอ้านทั้งภายนอกและภายในครับ ดูเบาะหลังครับ สวยมากครับ หัวเบาะปรับระดับได้หมดเลยนะครับ มีเท้าแขนกลางนะครับ ตรงกลางก็มีวางแก้วน้ำนะครับ ใช้งานได้ครบหมดนะครับ ที่ไว้สัมภาระด้านหลังตึงๆเลยนะครับ ไม่มีหย่อนยานนะครับ ที่สำคัญเบาะหลังพับได้ด้วยนะครับ ขนข้าวขนของสะดวกสบายเลยครับ อเนกประสงค์สุดๆครับ ทะลุถึงด้านหลังเลยครับ ขนข้าวขนของสะดวกสบายครับ เอาขึ้นก็ง่ายนิดเดียวครับ เพียงเท่านี้ก็เป็นเบาะนั่งเรียบร้อยครับ ภายในกว้างขวางครับ พรมพื้นอยู่ครบหมดครับ ผ้ายางพรมพื้นอยู่ครบหมดครับ ฝ้าหลังคาไม่มีสกปรกนะครับ สะอาดสะอ้านพร้อมใช้งานครับ แผงประตูสวยงามครับ ไม่มีแตกไม่มีหักนะครับ ฟิล์มไฮคูลเจ้าของเพิ่งติดมาใหม่เลยนะครับ สติกเกอร์เดิมทุกอย่างอยู่ครบหมดนะครับ แผงประตูสวยงามครับ ไม่มีแตกไม่มีหักนะครับ ภายในสวยมากครับ สะอาดสะอ้านทั้งภายนอกและภายในครับ นี่ครับ เบาะไม่มีล้มเลยครับ สวยสะอาดสะอ้านพร้อมใช้ครับ นี่ครับ ปีกเบาะไม่มียุบไม่มีชำรุดฉีกขาดครับ มีที่ห้อยของห้อยสัมภาระได้นะครับ สวยพร้อมใช้ครับ มาดูเบาะหน้ากันบ้างครับ แผงประตูสวยงามครับ ไม่มีแตกไม่มีหักครับ วางแก้วน้ำวางแก้วเยติได้เลยนะครับ สครับเพจ Vios ตรงรุ่นครับ ภายในสวยสะอาดสะอ้านครับ ดูเบาะครับ ไม่มีชำรุดฉีกขาดครับ สวยสะอาดสะอ้านพร้อมใช้งานครับ กดแก้วเด้งใช้งานได้ครบหมดครับ แอร์แบ็กคู่ครับ ช่องเก็บของมีทั้งสองฝั่งเลยนะครับ สภาพสวยๆพร้อมใช้ครับ ปี 08 แท้ครับ 1.5G ปี 08 ครับ ตัวท็อปสุดครับ เดี๋ยวเราไปฟังเสียงเครื่องกันบ้างนะครับ สติกเกอร์เดิมทุกอย่างอยู่ครบหมดเลยนะครับ นี่ครับ สวยพร้อมใช้ครับ กุญแจเดิมจากโรงงานเลยครับ มี 2 ดอกนะครับ สตาร์ทติดง่ายๆเลยครับ ชึ่งเดียวติดครับ และที่สำคัญไมล์เพียง 140,000 โลเท่านั้นครับ รถวิ่งน้อยมากๆครับ เจ้าของใช้ดูแลรักษาดีมากครับ เครื่องเสียงเดิมจากโรงงานเลยครับ เอาเสียงขึ้นเอาเสียงลงที่พวงมาลัยได้เลยนะครับ เครื่องเสียงก็ใช้งานได้ครบนะครับ เสียงเพราะๆเลยครับ เดี๋ยวปิดก่อนนะครับ แอร์เย็นลมแรงครับ ปรับใช้ได้ครบหมดนะครับ ลมนอกลมในนะครับ ขึ้นหน้าลงเท้าใช้งานได้ครบหมดนะครับ เกียร์ออโต้ขั้นบันไดครับ มีช่องวางของซ้ายขวาเลยนะครับ อเนกประสงค์สุดๆนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น power outlet นะครับ ใช้งานได้ครบนะครับ พักแขนกลางนะครับ ใช้งานได้ครบหมดนะครับ ที่บังแดดไม่มีแตกไม่มีหักนะครับ สภาพสวยพร้อมใช้ครับ ไฟหลังคาใช้งานได้ครบหมดนะครับ นี่ครับ ใช้งานได้ครบหมดครับ ดูเบาะหลังครับ เบาะหลังก็สวยๆเลยครับ สะอาดสะอ้านทั้งภายนอกและภายในครับ เดี๋ยวเรามาดูกระจกไฟฟ้ากันบ้างนะครับ กระจกไฟฟ้าก็ใช้งานได้ครบหมดเช่นกันครับ ด้านขวาครับ ใช้งานได้ครบหมดเช่นกันครับ ฟิล์มเจ้าของเพิ่งติดมาใหม่เลยนะครับ ฟิล์มไฮคูลอย่างดีเลยนะครับไฮคูลเซรามิกเลยนะครับ ปรับข้างนะครับ ซ้ายขวาขึ้น ลงใช้งานได้ครบหมดครับ ด้านซ้ายนะครับ ซ้ายขวาขึ้น ลงใช้งานได้ครบหมดครับ สวยสมบูรณ์พร้อมใช้ครับ พับข้างก็ใช้งานได้ครบหมดเช่นกันครับ เรียกได้ว่าสวยครบพร้อมใช้งานครับ แล้วก็ด้านขวาจะเป็นไฟหน้านะครับ แล้วก็ไฟตัดหมอกนะครับ ใช้งานได้ครบหมดนะครับ ด้านซ้ายปัดน้ำฝนหน่วงเวลานะครับ พวงมาลัยมัลติใช้งานได้ครบหมดนะครับ แอร์แบ็กคู่นะครับ เรือนไมล์สวยมากครับ ไมล์น้อยด้วยครับ 140,000 โลเท่านั้นครับ เดี๋ยวมาดูเล่มกับเอกสารกันบ้างนะครับ เก๊ะจะเป็นเก๊ะสโลนะครับ ตัวท็อปนะครับ คู่มืออยู่ครบครับ นี่ครับ เล่มเอกสารครบพร้อมโอนครับ ซื้อขายกับผมไม่ต้องห่วงนะครับ ได้ทะเบียนสวยไปด้วยนะครับ 1620 ชกเชอจกเชอนะครับ หมวดเบิ้ลนะครับ สติกเกอร์ฟิลเตอร์ทุกอย่างอยู่ครบหมดนะครับ ที่สำคัญภาษีจัดการต่อเป็นปี 68 ให้เรียบร้อยนะครับ ซื้อไปคือพร้อมใช้งานได้เลยนะครับ น้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เปลี่ยนถ่ายให้ครบพร้อมใช้งานนะครับ เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกับฝาท้ายกันบ้าง เครื่องเดินนิ่งๆเงียบๆนะครับ 1,500 cc ครับ รถไม่เคยติดแก๊สครับ ห้องเครื่องสวยมากครับ สปาทำความสะอาดมาใหม่หมดครับ นี่ครับ หัวโช้คเดิมทุกจุดครับ น็อตไม่มีขยับครับ นี่ครับ น็อตไม่มีขยับครับ 5L 5R อยู่ครบหมดครับ คานเดิมสนิทครับ เม็ดอาร์คเดิมทุกจุดครับ เม็ดอาร์คเดิมทุกจุดครับ คานเดิมสนิทครับ นี่ครับ น็อตไม่มีขยับครับ 5L 5R อยู่ครบหมดครับ นี่ครับ น็อตไม่มีขยับครับ OLR อยู่ครบหมดครับ น็อตไม่มีขยับครับ สติกเกอร์เดิมจากโรงงานครับ อยู่ครบหมดครับ เหรียญบาทครับ เหรียญบาทครับ อยู่ครบหมดครับ ตาโตโยต้าอยู่ครบหน้าท้ายเลยครับ น้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เปลี่ยนถ่ายให้ครบพร้อมใช้งานครับ ไม่มีไอเดินทางไกลสบายแน่นอนครับ ซื้อไปคือพร้อมใช้งานได้เลยนะครับ ช่วงล่างเซ็ตให้ใหม่หมดนะครับ ซื้อไปคือพร้อมใช้ได้เลยครับ เดี๋ยวเรามาดูฝาท้ายกันบ้างนะครับ ท้ายก็กว้างขวางนะครับขนข้าวขนของสะดวกสบายนะครับมีถาดท้ายมาให้ครบพร้อมเรียบร้อยนะครับไม่ต้องไปติดตั้งเพิ่มเติมนะครับพับเบาะเข้าไปนี่ทะลุถึงด้านในเลยนะครับอเนกประสงค์ขนข้าวขนของสบายนะครับ ท้ายเดิมสนิทครับเหรียญบาทอยู่ครบหมดครับ น็อตไม่มีขยับครับ นี่ครับน็อตไม่มีขยับครับ ตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมทุกจุดครับเม็ดอาร์ครางน้ำอยู่ครบทุกจุดครับ มีถาดท้ายมาให้ครบพร้อมเรียบร้อยครับ นี่ครับ ยางอะไหล่แม่แรงเครื่องมืออยู่ครบหมดครับยางอะไหล่ไม่เคยลงพื้นเลยครับรถไม่เคยติดแก๊สครับเครื่องมืออยู่ครบครับ สภาพสวยมากครับ หาสวยกว่านี้ก็คงต้องป้ายแดงแล้วแหละนะครับ 1.5G ตัวท็อปสุดครับได้ทะเบียนสวยด้วยครับชกชชกช1620กทมนะครับ ผลรวม19ครับ ผลรวมดีด้วยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปทดลองขับกันเลยครับ
วันนี้พามาทดลองขับ TOYOTA VIOS นะครับ รถบ้าน 2 มือจากป้ายแดงครับ 1.5G ตัวท็อปสุดครับ รถขับขี่ดีมากครับ ได้ยางใหม่ 4 เส้นด้วยนะครับ แป๊บๆ110แล้วครับ 120 ครับ 130 ครับ ขึ้นเร็วมากๆครับ 140 ครับ 150 ครับ นิ่งๆเลยครับ 160 ครับ
สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจก็ติดต่อสอบถามมันเข้ามาได้เลยนะครับเบอร์โทร 062-191-9449 นะครับรถอยู่จังหวัดนครปฐมนะครับต่างจังหวัดส่งเทรลเลอร์ได้ทั่วประเทศนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งให้ช่องณคุณรถบ้านมือสองด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ